ผมก็ไม่ได้ Review manga มานานนะครับ ด้วยส่วนหนึ่งก็คือมันมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบว่ามันหมดไฟพยายามจะกลับมา Review หลายครั้งแล้วล่ะ แต่ก็มันเหมือนแบบว่าผมไปสนุกกับการที่ค้นหาข้อมูลมากกว่า แบบพวกนิตยสารอะไรเงี้ยคือเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยผมได้ลง Review manga เรื่อง Batsu Hare ไปใช่ไหมซึ่งความคาดหวังของผมกับ Batsu Hare เนี่ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากเลย แค่คลิปเนี้ยถึงประมาณ100วิว เกิน100วิวนะ ผมโอเค ผม happy ยอดวิวมันไม่ได้น้อยจนเกินไป แต่ Batsu Hare มันไม่ได้ไปทางนั้นไง Batsu Hare กลับกลายเป็นว่าคือไอ้วันแรกอะที่ผมลงคลิปไปประมาณ1ชั่วโมง2ชั่วโมงก่อนอะยอดวิวประมาณ 10-20 วิวเอง ประมาณนี้ตอนแรกผมก็ไม่ได้อะไรรอติดตามไปได้เรื่อยๆวันต่อมาโดดไปประมาณ400วิวตอนแรกก็โอ้เฮียตกใจมากนะแบบเฮียอะไรวะมาดูตอนเย็น700วิว เฮีย700วิวแล้วเว้ยวันต่อมา900ล้านวิวตอนนั้นอะผม แบบมันเกินความคาดหมายผมไปเยอะแล้ว ตอนนั้นคือผมลุ้นให้มันถึง1,000วิว และมันถึงจริงๆไว้1,000วิวอันนี้ต้องขอขอบคุณจริงๆนะสำหรับ Batsu Hare คือผมไม่ได้ Review แบบเจาะลึกรายละเอียดอะไรขนาดนั้นนะคือผม Review ปกติอะ Review แบบบ้านๆเลยนะครับความรู้สึกยังไงก็รู้สึกอย่างนั้นอะ คือแบบโหผิดคาดมาก 1,000 ตอนนี้ 1,100 ล้านวิวแล้วนะครับ เอ้ยไม่ได้1,100 วิวไม่ใช่ล้านวิวอันนั้นมันกำนันทรายต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าเป็นคลิปที่ ไม่คิดว่าจะถึง1,000วิวได้แล้วเป็นคลิปที่1,000วิวในรอบหลายๆปีคือถ้าเป็นสมัยนู้นน่ะสมัยที่ผมทำคลิป Review manga รัวๆการที่มันเกิน100วิวหรือว่า1,000วิวอ่ะผมจะรู้สึกแบบมันก็เซอร์ไพรส์อ่ะนะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกแบบว้าวเท่าตอนนี้ที่ผมกลับมาทำในรอบหลายๆเดือนอ่ะคือผมดีใจมากเลยนะที่คลิป Batsu Hare เกินคาดกว่าที่ผมคิดเอาไว้ซึ่งเนี่ยคลิป Review ล่าสุดผมก็ได้ลงไปแล้วนะครับก็คือ Reserving นะซึ่ง Reserving อ่ะผมไม่ได้คาดหวังว่าจะพันวิวเป็นคลิปต่อไปเหมือนกัน100วิวอ่ะผมก็ดีใจแล้วส่วนหนึ่งอ่ะอันนี้ผมเดาสาเหตุนะว่าทำไม Batsu Hare ถึงกลายเป็นคลิปที่1,000วิวนะครับอันนี้ผมบอกไปก่อนนะผมไม่ได้พูดเข้าข้างตัวเองนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปว่าผมไม่ได้คาดหวังให้มันถึง1,000วิวอันนี้ก็คือคนดูเขาเข้ามาดูล้วนๆผมไม่ได้ไปบังคับให้เขามาดูคือการที่มัน1,000วิวได้อะมันไม่ใช่แค่เพราะผมอะนะเป็นเพราะคนดูด้วยนะครับอันนี้ต้องขอบคุณจริงๆส่วนสาเหตุที่ Batsu Hare ถึง1,000วิวได้เนี่ย ผมเดาไว้2สาเหตุ สาเหตุแรกก็คือมันจะมีมีมหนึ่งซึ่งมันอยู่ในเรื่อง Batsu Hare นี่แหละ แล้วมีคนเอาไปเล่นกันก็คือเป็น10ฉากใน Anime ที่เศร้าที่สุดซึ่งในเรื่องนั้นมันไม่ใช่ฉาก Anime นะมันเป็นฉากใน manga แล้วมันเป็นตัวละครผู้หญิงพูดว่านี่เสียบแล้วเหรอ นี่แหละซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าคนที่เห็นมีมเนี้ยเขาจะสงสัยเอ๊ะมันมาจากเรื่องอะไรวะ เฮ้ยมันมาจาก manga เรื่องอะไรมันมาจากดูจีนเรื่องอะไรอะไรเงี้ยมันจะมีคนสงสัยไงแล้วเชื่อเลยว่ามีคนประมาณ 50% ที่ดูมีมนี้แล้วเขารู้ว่ามาจากเรื่อง Batsu Hare พอมารู้ว่ามาจากเรื่อง Batsu Hare ปุ๊บคนก็เริ่มจะสนใจตัว manga แล้วว่าเอ๊ะเฮ้ย manga มันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วประกอบกับคือตอนนั้นอ่ะผมเห็นมีมนี้อยู่แต่ผมก็ไม่ได้อะไรมากอะนะผมไม่ได้รู้สึกว่าเฮ้ยกูต้องทำ Batsu Hare แล้วพอดีว่าตอนนั้นอ่ะ Batsu Hare มันอยู่ข้างผมพอดีผมก็เลยเลือก Review Batsu Hare ก่อนจริงๆผมจะไป Review Reserving Bocchi the Rock Look Back หรืออะไรก็ได้อะแต่มันอยู่ข้างมือผมพอดีไงผมก็เลย Review Batsu Hare ก่อนแล้วผมก็ลงไปตามปกติผมลงช้าด้วยซ้ำนะเพราะว่าปัญหาของ Batsu Hare คือหาภาพประกอบค่อนข้างยากในการทำคลิปของผมอะคือการตัดคลิปหรือตัดช่วงที่ผมพูดผิดไปอะมันเริ่มจะไม่ใช่ปัญหาละคือปัญหาหลักคือผมต้องหาภาพมาประกอบแล้วบางภาพอะเวลาผมพูดอะไรไปอะมันหาภาพที่เข้ากับคำพูดไม่ได้เลยมันก็เลยยากพอสมควรกับการหาภาพมาประกอบอะนะอย่าง Reserving เนี่ยปัญหาคือช่วงตอนแรกๆอะที่อาจารย์เขาลงนิตยสารอะมันเป็นคนละเวอร์ชั่นกับในรวมเล่มซึ่งในอินเทอร์เน็ตอะเวลาผมหาภาพอะมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ลงในนิตยสารมากกว่าผมก็เลยต้องเอาภาพบางส่วนเนี่ยถ่ายจากในรวมเล่มอะเอามาประกอบภาพในคลิปมันก็เลยจะมี ภาพที่ดูขาวบ้างดูเหลืองบ้างอะไรเงี้ยคือกล้องผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะนะมันก็เลยภาพมันก็เลยดูแบบว่าแปลกๆนิดนึงอะนะแต่ผมก็ถ่ายให้มันชัดที่สุดแล้วอะนะมา Batsu Hare ต่ออย่างที่สองนะผมคิดว่าก็สืบเนื่องจากประเด็นแรกเลยคือ คนเริ่มสนใจพอรู้แล้วว่าเป็นมาจากเรื่อง Batsu Hare คนก็เลยเริ่มหาว่ามีคน Review เรื่องนี้ไว้หรือยังคือเผื่อแบบยังชั่งใจอยู่ว่าจะอ่านดีไหมเป็นแนว NTR หรือเปล่าก็เลยลองไปหาอ่าน Review ใน YouTube ดูแล้วประเด็นคือผมลงในช่วงที่มันกำลังฮิตอะถึงแม้มันจะซาลงแล้วเพราะว่ามันเป็นมีเมื่อเดือนก่อนแล้วผมเพิ่งมาลงเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองไอ Review manga Batsu Hare อะต้องบอกไปก่อนนะผมไม่ได้คาดคิดว่า Batsu Hare จะพันวิว ขนาดเพราะมีมอะนะตอนนั้นอะผมไม่ได้คิดอย่างนั้นอะนะแต่กลายเป็นว่าผมเริ่มคิดแล้วว่าเอ๊ะ เพราะว่ามีมอะตอนนี้ผมคิดว่ามีมด้วยส่วนหนึ่งแล้วคนเริ่มสนใจเรื่องนี้และประกอบกับช่วงที่ผมลงคลิป Review พอดีอะ First Page Pro อะเขา pre-order เล่ม2 ก็มันบ่งบอกให้เห็นว่ามีมเรื่อง Batsu Hare มันดังอ่ะส่งผลดีในวงกว้างมากอะนะเริ่มทำให้คนสนใจเรื่องนี้มากขึ้นค่ายสำนักพิมพ์อย่าง Perfect Pro ต้อง pre-order เล่ม2เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเสร็จพอดีก็ได้ก็เลยให้ pre เลยถือว่าเป็นความสำเร็จที่ผิดคาดนะครับขอขอบคุณนะครับที่มาดูกันนะ Batsu Hare นะครับพันวิวก็มีความคิดเห็นอย่างไรคิดต่างยังไงก็ได้นะครับเพราะว่า Review manga ทั้งหมดไม่ว่าหนัง Anime series หรืออะไรก็ตามเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมทั้งหมดผมไม่สามารถเอาความคิดเห็นของผมเนี่ยไปให้คนอื่นได้อยู่ที่แต่ละคนอ่ะจะตัดสินใจกันเอาเองว่าชอบเรื่องนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณจะไม่ชอบ Batsu Hare ก็ได้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่อย่างน้อยอ่ะมันทำให้ผมอยากอ่านต่อนะมันไม่ใช่ manga ที่น่าเบื่อเรื่องหนึ่งนะครับ
走り出すベクトルのどうだって空に書き込む答えは何？